สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มาเช็คระบบไฟ งานกฐิน มื้ออื่นมื้อฮือเป็นงานสมโภช สองงานติดกันนะครับเนาะ วัดโพธิ์ทอง ตำบลอิหยังอะ ตำบลบ้านพอก อำเภอเสนางพี่น้อง จังหวัดยโสธร นี่ ข้ามโขงข้ามเขตมาพี่น้อง <laughs> ข้ามฟากเซมา จังหวัดยโสธรเนาะครับเนาะ มาติดไฟประดับให้เพิ่น ให้มันสวยงาม นี่ครับ เบิ่งเวทีเครื่องเสียงอยู่กลางทุ่งนาพุ้นเด้นี่ มื้ออื่นรำวงพี่น้อง นักร้องหมอลำมาจากศรีสะเกษพุ้นเด้ พุ้นเด้ ปิวเวกเวกพุ้นเด้ อยู่กลางทุ่งนาพุ้นน่ะ มื้อนี้บ่มีหยัง ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนี่ เวทีเครื่องเสียง ระบบไฟ พ่อใหญ่กานต์เช็คระบบไฟ ปรากฏว่าไฟบ่เพียงพอเนาะครับเนาะ เพราะว่าไฟฟ้าหม้อ 15 แอมป์ แต่ว่าเพิ่นดึงสายมาประมาณ 5 กิโล เสาไฟมันไกล 5 กิโลพุ้นเด้เนี่ย ดึงสายไฟมา ซึ่งมันบ่มีสายไฟแรงต่ำของการไฟฟ้ามาฮอดเนาะครับเนาะ ก็เลยพุ้นน่ะ มันประมาณ 5 กิโลดึงมาพี่น้อง ไฟบ่เพียงพอ เพราะว่ามันหลอดมันกระพริบอยู่ แต่ว่าไฟสีมันบ่เท่าใดดอก แต่ว่าไฟสีขาวนี่ ไฟขาวนี่เห็นบ่ นี่ มันจะกระพริบ เพราะว่าไฟขาววัตต์มันจะสูงพี่น้อง แต่ถ้าเป็นไฟแสงสีนี่บ่เป็นหยังนี่ ไฟแสงสีจะบ่เป็นหยัง ถ้าเป็นไฟขาวล้วนนี่ มันจะติดตั้งบ่ได้ เพราะไฟมันสูง กินไฟหลาย ไฟตกกระพริบปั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 บทันที แต่ว่าไฟแสงสีก็ มันก็บ่ค่อยหุ่งเท่าใดแล้วเนาะ เพราะว่า LED แต่ว่ามันก็เป็นไปตามกำลังวัตต์กำลังไฟนำ ถ้าไฟมันเต็มพิกัด มันก็จะแจ้งกว่านี้ หลอดมันก็จะสว่างกว่านี้ แต่ว่าไฟมันบ่พอ หลอดมันก็ดรอปลงพี่น้อง พุ้นนะ มันใช้ไฟหลายพี่น้อง ไฟตุ้มอีกบัดนี้ ไฟตุ้มในเต็นท์นี่ก็มี พุ้นนะ ไฟพัด ไฟพัดก็มีพี่น้องเอ้ยเนี่ย พุ้นนะ พุ้นนะ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะเข้าไปถ่ายให้เบิ่ง โอ้ แต่ว่ามันก็สวยงามอยู่พี่น้อง ตอนแรกว่าตกลงกันว่าเพิ่นจะเอาเครื่องปั่นไฟมานำเนาะครับเนาะ พระอาจารย์เพิ่นจะหาเครื่องปั่นไฟมา พระอาจารย์น่ะ เพิ่นว่าไฟมันย้านมันบ่พอ มันก็บ่พออีหลีแหละ แต่ว่าเพิ่นจะหาเครื่องปั่นไฟมา เพิ่นว่า ไปๆ มาก็ทดลองทดสอบไฟวัดซะก่อนว่ามันเป็นจั่งใดเนี่ยนะ มันก็ได้ส่ำนี้แหละ เพิ่นก็ว่า เออ มันก็พอได้อยู่ แต่ว่าหลอดมันบ่ค่อยหุ่งเท่าใดก็โอเค มันก็สวยงามอยู่เนี่ยนะ เพิ่นก็เลยว่าเอาส่ำนี้ก็ได้ว่าซั่น เพิ่นว่า ถ้าหากว่าไปเช่าเครื่องปั่นไฟมา มันก็จะเสียเงินเสียทองอีกเนาะครับเนาะ เป็นวัดป่าพี่น้อง วัดป่าอีหลี บ่มีไฟ ไฟนี่เดินสายไฟมา 5 กิโล ไฟฟ้ามี แต่ว่าส่วนมากถนนหนทางนี่ เห็นบ่ สว่างอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเป็นโซลาร์เซลล์ เบิ่งติละเนี่ย แผงโซลาร์เซลล์อยู่หั่น นี่ ถนนเส้นนี้เป็นถนนตัดใหม่ แล้วก็ไฟฟ้าบ่มีเด้พี่น้อง เสาไฟก็บ่มี ที่เห็นสว่างฮุ่งๆ แบบนี้ก็คือโซลาร์เซลล์เบิดทั้งเส้นเลย ของงบประมาณมาได้ก็ติดโซลาร์เซลล์เนาะครับเนาะ ทางพี้ก็คือกันพี่น้องนี่ ทางพี้คือกัน แต่ว่าเสามันห่างนี่ เสาไฟมันห่าง ทางโค้งทางหยังมันก็บ่ได้ใส่แล้วเนาะ งบประมาณมีฮอดวัดก็ใส่ส่ำวัดนี่ละเนาะ <laughs> เลยวัดไปประมาณสักสองต้นนี่เฮ้อ ถ้าเลยวัดไปนะ นอกนั้นก็ย้ายไปหาถนนใหญ่พู้นแล้ว ก็รอโครงการมาอยู่ เพิ่นว่าประมาณอีกปีหนึ่งบ่ เสาไฟสิมาฮอดว่าซั่น เพิ่นขอถนนกับเสาไฟ ถนนมาแล้วเนาะครับเนาะ ลาดยางอย่างดี ถนนมาแล้ว มื้ออื่นหมอลำนี่ก็เวทีเครื่องเสียงก็เอาเครื่องปั่นไฟเป็นหลักเด้พี่น้องนี่ เอาเครื่องปั่นไฟเป็นหลักเนาะครับเนาะ เพราะว่าไฟฟ้าบ่พอเลย เครื่องปั่นไฟก็ประมาณสัก 10 โลมันจะพอบ่ ถ้าบ่พอก็ 30 โล มันจะให้ดี 30 โลว่าเนาะ เบสมันแฮง นี่ครับ วัดก็งามๆ พี่น้อง เพิ่นวัดป่าอยู่องค์เดียวเนาะครับเนาะ อยู่องค์เดียว แต่ว่ายังดีที่ว่ามีกฐินเข้าวัด เพิ่นมาอยู่แล้วพัฒนาพี่น้อง พระอาจารย์เพิ่นเป็นพระนักพัฒนาคือกันเนาะครับเนาะ มื้ออื่นงานกฐินเพิ่นพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ก็จะร่วมบุญนำ จะร่วมบุญนำเพิ่นอยู่ดอกเนาะครับเนาะ ค่าไฟค่าหยังนี่ก็บ่ได้เอา เอาคิดแต่ค่าแรงกับลูกน้องหั่นละเนาะครับเนาะ ผู้มาติดตั้ง ผู้ซอยมาติดตั้งหั่นละ ค่าน้ำมันรถเนี่ยมันไกลพี่น้อง มันไกล แต่ว่าก็จะเอาบ่ได้ราคาเต็มที่เนาะครับเนาะ โอ้ ปกตินี่ไฟพุทธาภิเษกไฟนี่ก็ โอ้ หลายเงินแล้วพี่น้อง เป็นหมื่นๆ พุ้นแล้วเนาะ เขาเอากัน แต่นี่ก็เอาบ่หลายดอกพี่น้อง ทำบุญไปนำเนาะครับเนาะ ซอยเหลือทางวัดไปนำ เพราะเป็นวัดป่า บริจาคให้กับวัดไปนำ โอ้ แสงงามเด้พี่น้อง สีชมพูองตุงบ่ได้ เห็นบ่ เต็มวัดเลยบัดนี้ วัดบ่เคยแจ้งจักเทื่อเพิ่นว่า ไฟพ่อใหญ่กานต์มานี่แจ้งเต็มเลยบัดนี้ ไผสนใจงานบุญงานบวชงานกุศล งานแต่ง งานขาวดำ รับเบิดเด้อพี่น้อง ไฟแสงสี เวทีเครื่องเสียง มีพร้อมจบทีเดียวพี่น้องเอ้ย ไปพร้อมกันก็ได้ หรือว่าแยกก็ได้ ไปเฉพาะไฟก็ได้นะครับเนาะ ไฟงานมงคล ไฟงานขาวดำ มีเบิดพี่น้อง ไฟสปอตไลท์ ไฟพุทธาภิเษก ไฟตุ้ม ไฟหยังมีเบิดพี่น้อง ครบเบิดเนาะครับเนาะ ใช้บริการได้ กลางทุ่งกลางท่าก็ไปได้เบิด บ่มีไฟฟ้าไปถึง บ่มีไฟฟ้าไปฮอดก็ไปคือเก่า <laughs> ขอให้มีเครื่องปั่นไฟ <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะพาย่างเข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ไปเบิ่ง เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์พาย่างเข้าไปเบิ่งพี่น้อง ไฟอยู่ข้างในพุ้น หม่องนี้จะมืดจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นมีเต็นท์อยู่ มื้ออื่นมื้อฮือก็สว่างอยู่ดอกเนาะครับเนาะ งานพุทธาภิเษก พระอาจารย์กำลังเทศน์โฆษณาอยู่ พระอาจารย์กำลังเทศน์อยู่ นี่พุ้นนะ ไฟงามบ่ นี่ ไฟพัดพี่น้อง ไฟพัด ไฟมันแจ้งบ่เต็มที่